ยิ่งกว่าฟ้าแลบพระเอกดังเซอร์ไพรส์ควงแฟนสาวชาวญี่ปุ่นวิวาห์แบบเรียบง่าย ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการบันเทิงเกาหลีสำหรับพระเอกคนดัง อีจีฮุน ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวชาวญี่ปุ่น มิอูระ อายาเนะ ในย่านยอกซัม เขตคังนามกรุงโซล เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยพิธีวิวาห์ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัว โดยมีเพียงครอบครัวและคนรู้จักของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงาน อย่างไรก็ตามมีเพื่อนศิลปินคนดังมาร่วมงานเช่นกัน นั่นก็คือ นักร้องสาวคนดัง ไอยู อีจีอึน ที่เดินทางมาร่วมงานและร้องเพลงแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวอย่างน่าประทับใจ โดยไอยูได้ร้องเพลงแสดงความยินดีด้วยการร้องเพลง Meaning of You บนเวทีต่อหน้าคู่บ่าวสาว ทั้งนี้ไอยูเคยร่วมงานกับ อีจีฮุน ในผลงานซีรีส์ You Are the Best ลีซุนชิน ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันสิบสาม ทางช่อง เค บี เอส